สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 ของการแข่งขันหมากฮอสใน เว็บ PLAY OK นะครับ เป็นเว็บไซต์เนาะเป็นไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับสำหรับ พอดีเมื่อวานผมปล่อย ชุดวิดีโอไป 2 ชุดก็มีคนสอบถามมาเยอะนะครับว่า หมากฮอส PLAY OK เนี่ยดาวน์โหลดแอปได้ที่ไหนไม่ใช่แอปนะครับ เป็นการเล่นในเว็บไซต์นะครับ PLAY OK พิมพ์คำว่า PLAY OK ไปได้เลยนะครับ PLAY แล้วก็ OK นะครับ เล่นใน Google นี่แหละครับ <laughs> มีให้เล่นนะครับ มีให้เล่น โอเคเขาต่อต่อแปลกๆเนาะเป็น5แต้มแล้วต่อทรงนี้ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยเห็นต่อทรงนี้เท่าไหร่ แปลกเราเป็นมาตรฐานแน่ๆแหละแต่เขาเป็น5แต้ม แต่ไม่เคยเห็น5แต้มต่อแบบนี้นะครับเอ้า อันนี้ก็โดน2สิครับท่าน <laughs> อันนี้กระดานแรกเนาะ ก็มี feedback เยอะนะครับ feedback กลับมาเยอะว่า ไม่ดีตาลายมันเปลี่ยนสีหมากได้ไหมอันนี้ผมว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นะหรือว่าถ้าใครรู้ว่าวิธีเปลี่ยนยังไง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็เล่นมาตั้งหลายปีแล้วมันก็เป็นสีนี้อยู่นะครับ แล้วเมื่อก่อนนะไม่รู้ว่ามันมีเสียงหรือไม่มีเสียงนะ แต่ผม เพิ่งได้ยินว่ามันมีเสียง <laughs> ในการเดินนะครับ โอเค เมื่อก่อนอาจไม่มีแต่มันเป็นเงาๆว่าเขาเดินแล้วอะไรประมาณนี้ครับ นี่กระดานที่1นะครับกระดานที่1โอเค ว่ากันไปเนาะมีคนชอบและมีคนไม่ชอบบางคนก็เป็น พลพรรค สำนัก PLAY OK เก่าเขาก็ชอบใจนะครับว่า เอามาให้ดูอีกเยอะๆเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเขาเล่นอยู่แต่ PLAY OK ประจำนะครับ ถนัดต่างกันครับบางคนก็ถนัดหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์ อันนั้นเป็นแอปเนาะต้องดาวน์โหลดใน Play Store บางคนก็มาถนัด PLAY OK โอเคนะครับ PLAY OK ก็จะไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงอะไรนะครับมีแต่เสียงเดินต๊อกต๊อกต๊อกนี่แหละนะครับนี่กระดานแรกชนะไปครับ กระดานที่2นะครับ เราเป็นฝั่งเดินหลังบ้างเขาเดินก่อน เราจะเล่นกันประมาณ4กระดานนะครับรู้ ขึ้นอยู่กับว่าช้าเร็วเนาะถ้าเร็วก็อาจจะเลยไปถึง6กระดาน ดูสึกว่าเกมนี้จะเร็วนะ คู่นี้จะ คนนี้เล่นกับผมนี่เร็วเดินเร็วเลย เดินเร็วมากจนเดินให้ผมกิน2เฉยๆเลย รีบเกินไปนะครับ ถ้าเป็นอีปุ้มนี่แพ้เลยนะ ถ้าเขาเดินเข้าเนี่ยอันนี้แต้มแพ้แล้วครับตอนนี้เป็นแต้มอีปุ้มแต้มแพ้แล้วนะครับ เล่นทั้งวันก็แพ้ทั้งวันครับแต้มนี้ ต่อเข้ามาตรง นั่นแหละตรงนี้แหละครับจะต่อกันประจำแหละตรงนี้ ต่อเข้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้ากิน ทีนี้เขากินกลับมาเราเข้ากินตรงหมายเลข มันคือหมายเลขอะไรเว้ย ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่แน่ใจจำไม่ได้ ถ้าเราเดินหลัง มันก็น่าจะเป็นหมายเลข โอ้ ไม่14ก็15แหละนะครับ ตรงนี้ผมเดินไป เรากินไปครับ เพราะว่า F นี่มันไม่มีหมายเลขเนาะ มันไม่เหมือน P ไม่ใช่มันไม่เหมือนขั้นเทพมันมีหมายเลขนะครับ นี่เราก็ใส่ไปเลย เดินตามสเต็ปที่เราคุ้นเคยนะครับ อันนี้เราชนะแล้วครับ เราชนะแล้ว ยังไงก็ชนะแล้ว ถ้าเดินนี้ปุ้มแต้มนี้มา เดินทั้งวันก็แพ้ทั้งวันนะครับ เดินมาตรงนี้ เนี่ยครับเรียบร้อยครับ ออกไปแล้วครับ นะครับ <laughs> ออกไป เข้านึงอีกคนนึงเข้ามานะครับอีกคนนึงเข้ามานะครับอีกคนนึงเข้ามา กระดานที่3นะครับกระดานที่3ต่อเรานะครับ ผมอาจจะไม่ตัดต่อนะครับผมอาจจะปล่อยเลยนะครับช่วงที่มีการเข้าออกของผู้เล่นนะครับจะได้รู้ว่ามันมีการเข้าออกได้ง่ายๆนะครับมันมีข้อดีตรงนี้แตกต่างจาก หมากฮอสขั้นเทพก็คือ มันไม่ต้องไปสร้างห้องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสร้างทีเดียวจบเลย <laughs> นี่แหละครับมันสร้างทีเดียวจบเลยมีคนเข้าออก สามารถเข้าออกเล่นกับเราได้ตลอด นะครับจนกว่าจะเมื่อยกันไปข้างหนึ่งเลยแหละ โอเคนะครับ ขึ้นมาตัวนี้ ไปครับ ไปนี่ดีกว่า เอาแล้ว น่าจะเกาะเป็นแต้มเสมอ น่าจะเกาะเป็นแต้มเสมอนะครับตัวนี้ เกาะเป็นแต้มเสมอไปก่อนเอาแล้ว เราก็ต้องแทรกสิเนาะตัวนี้ แทรกขึ้นไป แทรกขึ้นไป กินคนละตัวเขาก็ต้องต่อมาทางนี้ เขาก็ต้องต่อเข้ามาทีนี้ เราก็โฉบออกไป เราไม่ต่อเราลองไม่ต่อดูนะครับเขาจะเดินยังไง เพราะมันมีจุดที่แพ้นะครับ ถ้าฝั่งแดงเดินผิดเป็นจุดที่แพ้ ไปเข้าฮอตครับ ถ้าอย่างนี้เสมอ ถ้าเดินแบบนี้เสมอกันนะครับ กินคนละตัวไม่เอ่ย ส่วนมากจะกินคนละตัว อ้าวหนีไหมคนนี้เดินแปลกนะครับ ส่วนมากเขาจะกินคนละตัวกันแต่คนนี้เดิน หนี <laughs> ผมต้องไล่นะเนี่ย เอาแล้วครับทีนี้ ไปครับ ไปเลย เข้าฮอต ไปก่อน เขาไล่ผมแล้ว มาจับตอนนี้ดีกว่าเผื่อได้ซิกแซกแถวๆนี้ เอาแล้ว พาตัวนี้ไปเข้าฮอตดีกว่า ก็น่าจะเสมอกันเหมือนเดิมแหละแต่ว่าใช้เวลานานขึ้น ในการเดินยืดลักษณะนี้นะครับ ใช้เวลานาน ขึ้นกว่าเดิมอีก ขึ้นไปครับ เสมอกันเดี๋ยวผมขอเสมอ ได้ไหมเดี๋ยวนะ โอ้มันเลยขอไม่ได้เว้ย มันขอไม่ได้มันก็ต้อง แกก็ไม่ยอมอีกเนาะ ทำไมมันไม่ให้เสมอล่ะ มันจะเสียเวลาเรานะนี่ <laughs> ผมก็พยายามกดขอเสมอนะมันกดไม่ได้นะครับ มันกดไม่ได้ จะเสียเวลาเราเปล่าอย่างนั้นเพราะว่าอ๋อมันต้องเดินจนเสมอจริงๆนะครับ มันจะมีการตั้งค่าของระบบไว้อยู่ เอาละครับคนนี้เจอเกมแรกเสมอกันนะครับ สำหรับ พี่คนนี้ ไม่ธรรมดา ตัดหน้าตัดข้างเข้ามา ผมก็พยายามจะขอเสมอ ผมก็ไม่ได้เล่น เว็บนี้นานแล้วนะเมื่อก่อนก็เล่นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ เพิ่งมาเล่น เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ เพิ่งกลับมาเล่น เอาแล้วเข้าแต้มนี้อีกเหรอ ไปครับเข้าแต้มนี้ก็ไป ไปทั้งท่าจะต่อ ทางท้ายดีกว่าไหม เตรียมตัวไปต่อตัดหาง ไม่ยอมให้ตัดหางนะครับ ไม่ยอมให้ตัด กระดานที่4นะครับนี่กระดานที่4เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนเนาะ11 นาทีแล้วนะครับก็น่าจะจบที่กระดานนี้นะครับ ต่อเข้าไป เรากินไปนู่นเขากินมานี่เราบังคับกิน2นะครับ เราเดินบังคับกิน2เพื่อให้เขายิงฟรี ยิงฟรีคิกไม่งั้นจะโดน2ไม่งั้นจะโดนเบี่ยง2เอาละยิงฟรีแล้วครับยิงฟรีคิกมาแล้ว แล้วก็ยิงฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงฟรีคิกอีกครั้งหนึ่ง เร็วรวดเลยนะครับทีนี้ โอเค ไปครับ เดินมาจะเข้าฮอต เข้ากินฟรี เดินมานี่ก็มา จับนี่เฉยๆเลย เอาอีกแถม2กระดานครับผมให้เล่น6กระดานเลยแล้วกัน ผม6กระดานเลยนะครับเพราะว่าเขาเดินเร็วดีนะครับเขาเดินเร็วดีไม่มีลีลาแล้วก็ เอาละต่อเหมือนเดิมครับเขาใช้เวลาต่อเหมือนเดิมตัดข้างตัวนี้นะครับเมื่อกี้เสมอกันไปเนาะ เมื่อกี้เสมอกันไป ดูซิผมจะแก้ตัดข้างเขาได้ไหม เขาพุ่งตัดข้างแปลกๆดีนะ เขาใช้ตัวเดียวขึ้นมาแล้วก็ตัดเลยนะครับ ตัดเข้ามุม จะแก้ยังไงวะเนี่ย <laughs> จะแก้ยังไงดี เบียดเลยไหม เบียดให้อุดเนาะ ไปข้างหน้าอีกนะครับเอาแล้วเอาไปทั่วแล้วครับทีนี้ <laughs> ไปทั่วแล้วงานนี้ ขึ้นไปครับ โดนอะไรเนาะผมเนี่ยที่นี่ โดนสองเฉยๆนะเดินสองเฉยๆ กินมาทางนี้ดีกว่า กินมาฝั่งนี้ ถ้าเราเดินเบียดมานี่ เดินเบียดแล้วเขาต้องหลบเนาะหลบปุ๊บ แล้วเราค่อยต่อนะครับ เราค่อยร่มเราค่อยร่ม เราก็จะร่ม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะคุ้มไหมเอ่ยอ่านหมากดูดีๆก่อน คุ้มอยู่นะไป ไป คุ้มอยู่นะ3 ต่อ 3นะครับยังไม่ขาดนะ ยังไม่ขาดแต่ผมจะเข้าฮอตได้แค่นั้นเองนะครับ ผมจะเข้าฮอตได้ ผมต้องไปสายตรง ห้ามไปทางซ้าย ถ้าทางซ้ายเขาจะปลดตัวทางซ้ายออกมาอีกทีหนึ่ง เขาอาจจะเดินอีกตัวหนึ่งมาขวางทางผมอยู่ไม่เดินมาขวางก็ไปเลี้ยวเลยครับทีนี้ กระดานนี้กระดานที่5เนาะ กระดานที่5นะครับ ไปครับเข้าตรงสายตรง กระดานที่6ครับ เอางั้นพอแค่นี้นะครับโอเค5กระดาน